อ่ะไปที่รัฐสภาหน่อยนะครับนะนี่เขาก็บ่นกันนะคนทำงานอยู่ที่นี่โอ้โหไม่ไหว ค่าข้าวค่าอาหารที่โรงอาหารนี่แพงหูฉี่เลยว่างั้นนะอืม นะครับนี่คนทำงานเยอะนะข้าราชการบ้างอะไรบ้างนะ นักคงนักข่าวคนที่ไปติดต่องานอะไรพวกนี้ก็ต้องไปกินข้าวที่โรงอาหารกันเขาบอกว่าแพงครับ แต่นี้ก็คงยังไม่เดือดร้อนสสสวอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่ามีงบประมาณ ภาษีประชาชนให้ปีละห้าสิบเจ็ดล้าน นะครับ ชาวบ้านเลี้ยงนะสสสวเนี่ย ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่คนที่ไปติดต่อแล้วก็นั่นแหละคนที่ทำงานอยู่ในนั้นเดือดร้อน นักข่าวรายงานจากรัฐสภาครับบอกว่าบรรยากาศล่าสุดของโรงอาหารแห่งใหม่ที่ชั้นใต้ดิน บี สอง สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรอาคารรัฐสภา ซึ่งกำลังเปิดให้บริการกับข้าราชการในวงงานรัฐสภานะครับผู้มาติดต่อผู้ช่วยเหลือผู้ติดตามสมาชิกรัฐสภาทั้งหลายตลอดจนสื่อมวลชนและบุคคลทั่วไปเข้าใช้บริการได้สองวันแล้วนะตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับ ศูนย์อาหารแห่งนี้ก็ประกอบด้วยร้านอาหารหลากหลายรูปแบบกว่า ยี่สิบ ร้านหลายร้านก็เป็นพวกแฟรนไชส์ของร้านอาหารชื่อดัง นะทั้งร้านอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวส้มตำข้าวแกงเป็นต้นนะก็เปิดให้บริการตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะ เจ็ดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น โดยก็สามารถเลือกจ่ายเงินได้แบบสแกนเงินสดหรือใช้คูปองแลกเงินสด ในส่วนของคูปองก็ต้องใช้ให้หมดภายในวันนั้นๆนะครับไม่สามารถที่จะแลกกลับเป็นเงินสดได้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องเป็นอย่างนี้ปกตินี่มันต้องแลกได้อะเนาะ ผู้บริการส่วนใหญ่พอรู้ว่าคูปองแลกกลับเป็นเงินสดไม่ได้เขาก็เลยใช้สแกนเอากินเท่าไหร่ก็สแกนจ่ายเท่านั้นไม่ซื้อคูปองแล้ว ในช่วงสองวันแรกที่เปิดศูนย์อาหารแห่งใหม่เนี่ยนะ นี่ก็ผู้บริโภคนะครับ ทั้งข้าราชการสภาสื่อมวลชนผู้มาติดต่อนะครับนะผู้ช่วยสสสวอะไรพวกนี้นะผู้ติดตามอะไรพวกนี้นะ เข้าไปกินข้าวในนี้นะบ่นเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าอาหารแต่ละร้านนี่มันแพงเกินไป อย่างข้าวไข่เจียวเนี่ยเริ่มต้นจากจานละห้าสิบแล้วซึ่งก็ราคาต่างจากโรงอาหารเดิมมากเลยนะ ข้าวแกงนี่จานละหกสิบเจ็ดสิบบาท กาแฟเนี่ยนะบางอย่างนี่แก้วละเก้าสิบห้าบาท แล้วก็อาหารตักมาให้ก็น้อยกว่าโรงอาหารเดิมด้วย ก็เลยทำให้วันนี้หลายคนเลือกที่จะสั่งอาหารผ่านไรเดอร์ให้ไรเดอร์เอาจากข้างนอกมาส่งให้ซึ่งถูกกว่า หรือบางคนก็เลือกที่จะเดินไปสั่งอาหารจากฝั่งวุฒิสภาส่วนเรื่องราคาอาหารที่ในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าขอความร่วมมือให้ร้านค้าต่างๆปรับลดลงมาเนี่ยนะ นักข่าวเขาบอกว่าแต่ละร้านเนี่ย เขาก็ลดลงมาจริงๆประมาณสิบบาทซึ่งเป็นการปัดเศษคือจากอย่างห้าสิบเก้าบาทเนี่ยลดลงเหลือห้าสิบบาทไง หกสิบเก้า บาทก็ลดลงมาเหลือหกสิบ บาทตั้งราคาเผื่อปัดอะไรพวกนี้ไง อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าโรงอาหารฝั่งวุฒิสภาจะหมดสัญญาปลายปีนี้ก็ทำให้สมาชิกสภาเนี่ยทั้งสสทั้งสวทั้งหมดอาจจะต้องมาใช้บริการที่ศูนย์อาหารแห่งนี้เพียงแห่งเดียวเออ ก็เขาก็ไม่เดือดร้อนอยู่แล้วนะนะเขามีค่าอาหารกลางวันอยู่แล้วมีงบประมาณจากภาษีประชาชนทั้งประเทศเลี้ยงอยู่แล้วนะครับปีละห้าสิบกว่าล้านบาทนะสสสวเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนนะนะ นะคนที่ทำงานอยู่ในนั้นต่างหากที่จะเดือดร้อนนะเนี่ยปัญหาอยู่ใกล้ๆตัวนะครับข้าวของราคาแพงนะ อยู่ใกล้ที่สุดเลยนะครับนะนะเห็นเห็นคาตาเลยนะนะเดินออกจากห้องประชุมแล้วไปไปดูหน่อยสินะ ร้านอาหารนะไม่ต้องมาเดินตลาดเนี่ยอย่างชาวบ้านชาวช่องเขาหรอกเอาแค่นั้นก็รู้แล้วข้าวของมันแพงแล้วจะแก้ปัญหายังไงอ่ะบ้านเมืองเนี่ยข้าวของมันแพงทุกอย่างเนี่ยเอาแค่นั้นนะใกล้ดีนะนะครับ นะให้มันเห็นปัญหาที่แท้จริงกันไป